แปลได้จังสี่ วันนั้นที่เราบอกว่า 480 วัตต์ นี่มันคือกำลังไฟเข้าเครื่องทำความเย็น ส่วนไอ้600 วัตต์ 600 วัตต์นี่คือ ไฟเข้าเครื่องทำความเย็นภายใต้สภาวะที่รุนแรงที่สุด มีข้อควรระวัง โอ้อ่านคู่มือการใช้คู่มือการใช้ก็ไม่มีแต่เป็นภาษาจีน โอ้โน